สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีเนื้อหาเกี่ยวกับหลักเบื้องต้นเลยของการปฏิบัติกรรมฐาน ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่เอ่อซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ เป็นแก่นสำคัญอันหนึ่งในพุทธศาสนา จากข้อมูลที่เราได้มาเป้าหมายวันนี้ก็คือ มาดูกันว่าการปฏิบัตินี้มันคืออะไรทำไมในเนื้อหาถึงบอกว่าสำคัญนักหนา โดยเฉพาะเอ่อที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นหนทางสู่การดับทุกข์เลยทีเดียว เราจะมาลองกลั่นกันดูนะครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนไหมครับ ในเนื้อหาบอกว่าธุระในพุทธศาสนานี่มีสองอย่าง คือคันธธุระที่เป็นการศึกษา กับวิปัสสนาธุระคือการปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราจะเน้นอันหลังนี่แหละครับ
ค่ะ คือตัววิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ตามที่เอกสารอธิบายนะคะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ลึกลับซับซ้อนเลยนะ แต่มันคือการเอ่อการใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแหละค่ะ คือสติความระลึกได้ กับสัมปชัญญะ คือความรู้ตัว เอามาใช้งาน เอามาทำความเข้าใจชีวิตตามที่มันเป็นจริง ๆนะคะ เพื่อให้เห็นความจริงแล้วก็เอ่อคลายออกจากความเคยชินเดิมๆที่อาจจะพาเราไปทุกข์โดยไม่รู้ตัว
อืม คือใช้ของที่มีอยู่แล้วไม่ต้องไปหาจากไหนเลย
ใช่ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วในเนื้อหานี่เขาพูดถึงกรรมฐานสองแบบควบควบกันไปใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีพูดถึงสมถกรรมฐาน อันนี้จะเน้นให้ใจสงบก่อน ให้มันนิ่ง ตั้งมั่น เหมือนเราเอ่อลับมีดให้คมอะค่ะ
อ๋อครับครับ
ส่วนวิปัสสนากรรมฐานที่เราคุยกันอยู่เนี่ย คือการใช้ปัญญา ใช้มีดที่คมแล้วเนี่ยมาพิจารณามาดูสภาวะปัจจุบัน ทั้งรูปธรรมนามธรรม ให้เห็นความจริงของธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าพระไตรลักษณ์นะคะ
อ๋อ เปรียบเทียบเรื่องมีดนี่ชัดเจนเลยครับ แล้วเออหลักการสำคัญล่ะครับ ในการปฏิบัติวิปัสสนาที่เนื้อหาเขาเน้นๆมีอะไรบ้างครับ ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลย
หลักๆที่ต้องทำงานด้วยกันนะคะ มี สาม อย่างค่ะ คือ หนึ่ง อัตตาปี อันนี้คือความเพียรแต่ไม่ใช่เพียรแบบจ้องจะเอาชนะนะคะ เป็นความเพียรแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ความใส่ใจต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ คล้ายๆอย่างนั้น แล้วก็ สอง สติมา คือมีสติระลึกได้เสมอว่ากำลังรู้อะไรอยู่ณขณะนั้น
อืม
และ สาม สัมปชาโน คือความรู้ตัวทั่วพร้อมในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ตอนนี้กำลังยืนกำลังเดินกำลังนั่งก็รู้ตัว
เหมือนขับรถเลยนะครับ ต้องมีทั้งแรง ความเพียร สติต้องอยู่กับถนน แล้วก็รู้ตัวว่ากำลังคุมรถ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ต้องมีเอ่อศรัทธาความเชื่อมั่นกับความต่อเนื่องด้วย เหมือนเมล็ดพืชกับน้ำนะคะ
ครับ แล้ววิธีปฏิบัติเบื้องต้นที่เขาแนะนำแบบเอ่อเรียนแล้วลองทำเลยนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ในเนื้อหาก็จะแนะนำให้เริ่มง่ายๆ จากการรับรู้ร่างกายในท่าทางต่างๆ ค่ะ เช่น การยืนก็แค่ยืนสบายๆ แล้วก็รับรู้ความรู้สึกทั่วๆ ร่างกายที่กำลังยืนอยู่ อาจจะกำหนดในใจเบาๆ ว่า ยืนหนอ ก็ได้เพื่อช่วยให้จิตอยู่กับปัจจุบัน
แค่รู้ว่ายืนอยู่
ใช่ค่ะ หรือการเดินจงกรม อันนี้หัวใจคือการมีสติรู้ทันความรู้สึกที่เท้าเวลาที่มันเคลื่อนไหว อาจจะกำหนดในใจตามจังหวะ เช่น ขวาย่างหนอ หรือแค่รู้ตามความรู้สึกจริง ๆ ที่เท้า ตอนยกย่างเหยียบก็ได้ค่ะ
เน้นที่ความรู้สึกที่เท้า
ค่ะ แล้วก็การนั่งสมาธิที่นิยมกันก็คือ การใช้การเคลื่อนไหวของท้อง ตอนหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ เป็นจุดให้สติเกาะเกี่ยว ก็กำหนดไปพองหนอยุบหนอ ตามจังหวะการเคลื่อนไหวของท้องจริง ๆ ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจนะคะ
อ๋อ คือเน้นที่การรู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นจริงณขณะนั้นเลย ไม่ใช่การท่องบ่นอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ รู้ตามความเป็นจริง แล้วทีนี้เอ่อถ้ามันมีอุปสรรคมาล่ะครับ เช่น นั่งๆไปแล้วปวดขา หรืออยู่ๆก็คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น เนื้อหาเขาแนะนำให้ทำยังไงครับ จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ เนื้อหาแนะนำว่าไม่ต้องไปหงุดหงิดหรือพยายามผลักไสไล่มันไปนะคะ แต่ให้เราหยุดกำหนดกรรมฐานหลักชั่วคราว แล้วหันมาใช้สตินี่แหละค่ะกำหนดรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงๆเลย เช่นถ้าปวดก็แค่รู้ว่าปวดมันเกิดขึ้นกำหนดในใจไป ปวดหนอ ปวดหนอ ไม่ใช่บ่นนะคะ แต่คือการยอมรับรู้ตามที่มันเป็น
อืม
ด้วยความอดทนหรือขันติ แล้วก็สังเกตดูว่า เออ ความปวดนี้มันก็อยู่ไม่นานนะ มันเปลี่ยนไปได้ มันไม่ใช่เราจริง ๆ อนัตตา พอเราเห็นแบบนี้ ใจมันจะค่อยๆ แยกออกจากความปวด ไม่โดนมันครอบงำ
แล้วถ้าเป็นความคิดล่ะครับ ความฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ต่าง
ก็หลักการเดียวกันเลยค่ะ ถ้ารู้ตัวว่าคิดก็กำหนดที่ใจหรือแถวแถวลิ้นปี่ว่า คิดหนอ คิดหนอ หรือถ้ามีอารมณ์เช่น โกรธ ก็รู้ว่าโกรธหนอ โกรธหนอ รู้ทันมันไปเรื่อยๆ จนมันค่อยๆ เบาลง คลายไปเอง แล้วค่อยกลับมากำหนดที่ท้องพองยุบ หรือที่เท้าต่อ
ๆ แสดงว่าหัวใจหลักจริง ๆ มันคือการฝึกกำหนดรู้หรือสังเกต ทุกอย่างที่มันโผล่ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกาย ความรู้สึก หรือในใจเรา
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนมัน แค่รู้ตามที่มันเป็นณตอนนั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งการฝึกแบบนี้ล่ะค่ะ คือการปฏิบัติบนฐานของสติปัฏฐานสี่ที่ในเนื้อหากล่าวถึง ก็คือฐานที่ตั้งของสติสี่อย่างได้แก่ กายานุปัสสนา ก็คือการรู้ทันกายอย่างที่บอกไป อิริยาบถลมหายใจการเคลื่อนไหวต่างๆ เวทนานุปัสสนา อันนี้คือรู้ทันความรู้สึก สุข ทุกข์หรือเฉยๆที่เกิดขึ้น
รู้สึกยังไงก็รู้ไปตามนั้น
ค่ะ จิตตานุปัสสนา คือรู้ทันสภาพจิตของเราเอง ตอนนั้นจิตมีราคะไหม โทสะไหม หรือจิตสงบฟุ้งซ่าน ก็รู้ตามจริง และสุดท้ายธรรมานุปัสสนา อันนี้คือรู้ทันสภาวะธรรมต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในใจเรา ทั้งดี ไม่ดี กุศล อกุศล เพื่อให้เกิดปัญญาเข้าใจมันถูกต้อง การกำหนดรู้ด้วยสตินี้แหละค่ะ เป็นเครื่องมือสำคัญเลยที่จะช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ชัดขึ้น ตามความเป็นจริง โดยไม่ปรุงแต่งเพิ่ม
ครับ สรุปจากการเจาะลึกเนื้อหาชุดนี้ ก็พอจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า วิปัสสนากรรมฐานก็คือการฝึกใช้สติกับปัญญา ผ่านการสังเกตสิ่งต่างๆ ในตัวเรานี่เอง คือกาย เวทนา จิต แล้วก็ธรรม ซึ่งก็คือหลักสติปัฏฐานสี่
ใช่ค่ะ
และการฝึกกำหนดรู้ หรือสังเกตอย่างต่อเนื่องในทุกขณะนี่แหละ คือกุญแจสำคัญ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตามที่เนื้อหาได้ชี้ให้เห็นนะคะ การฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะค่อยๆนำไปสู่การเห็นความจริงเอ่อความจริงที่ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงอนิจจัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป ทุกขัง และมันก็ไม่ใช่ตัวตนอะไรที่เราจะไปบังคับควบคุมได้จริง ๆ อนัตตา
อืม
พอเราเห็นความจริงตรงนี้บ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ มันก็จะค่อยๆ คคลายลง ความทุกข์ในใจมันก็จะลดลงไปเองค่ะ
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกับชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ ผมขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายจากการเจาะลึกครั้งนี้ไว้หน่อยนะครับ ลองคิดตามดูเล่นๆนะครับว่า ถ้าเราลองเอาแค่หลักการสังเกต แบบไม่ตัดสิน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเนี่ย มาลองใช้ดูอาการทางใจของเราเอง เวลาเจอเรื่องอะไรมากระทบในแต่ละวัน ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ ชอบใจไม่ชอบใจ แค่ลองสังเกตดูเฉยๆว่าเอ๊ะ ตอนนี้รู้สึกอะไรกำลังคิดอะไรอยู่ โดยยังไม่ต้องพยายามแก้หรือจัดการอะไรกับมัน แค่สังเกตดูซ้ำๆ การสังเกตแบบนี้มันจะค่อยๆ เผยให้เห็นนิสัย หรือรูปแบบความเคยชินของใจเราได้ยังไงบ้าง แล้วมันอาจจะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ในมุมที่ต่างออกไปจากเดิมได้ไหม ลองนำไปใคร่ครวญกันดูนะครับ